พี่ โอ้โห มันกลัวตก บอกว่าจุ๊บกบแล้วจะกลายเป็นเจ้าหญิงจริงปะวะฮะอุด จัดดีไหมเราเนี่ย จุ๊บดีไหม
แช่แช่
สวัสดีครับผมชื่อยื่นโอนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยงึกงึกงึก โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆ เพิ่งไปเก็บผักบุ้งมานะครับ <laughs> เก็บอยู่ข้างคลองเนาะแล้วก็เอามาล้างตากไว้ว่าจะเอามาให้น้องเต่านะ น้องเต่าก็นี่นะครับกำลังแช่น้ำอยู่นะครับผม รอน้องเต่าอึนะครับ ก็คือด้วยกิจวัตรประจำวันของผมเนาะตื่นเช้ามาจะเอาเต่ามาแช่น้ำรอให้น้องเต่าอึแล้วก็เก็บ ระหว่างที่น้องเต่าแช่น้ำผมก็จะเอากบมาเล่นน้ำนะครับตรงนี้แล้วก็จะพาตัวเงินตัวทองที่เลี้ยงไว้เดินเล่นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าหนึ่งวันของผมเนี่ย ทำอะไรกับสัตว์เลี้ยงบ้างแล้วก็ดูแลยังไงพาเขาเล่นพาเขา ออกกำลังกายยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเนาะเดี๋ยวผมเอากบมามาเล่นน้ำก่อนดีกว่า <laughs> เอาเต่ามาเสร็จแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้เอากบมาเลยไปลุยกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ นี่นะครับตัวแรกของเราพี่เบิ้ม เอาพี่เบิ้มลงไปในบ่อก่อนเนาะ ตัวถัดไป นอนอูด น่ารักจังเขาบอกว่าจุ๊บกบแล้วจะกลายเป็นเจ้าหญิงจริงปะวะฮะอุด จัดดีไหมเราเนี่ย จุ๊บดีไหม
แช่แช่
ตัวนี้ พี่ยื่นโอสายตามันประมาณนี้ <laughs> โคตรน่ารักอันนั้นนั้นเขาบอกว่าหน้าเหมือนผมเลยเหมือนปะวะ อย่าบูบี้โอนะ <laughs> โอ้โหดูดูดูพุงมันนี่โคตรใหญ่ <laughs> สวัสดีครับผมชื่อยื่นโอนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยงึกงึกงึก ตัวต่อไปเจ้าวัฒนยู ดูมันมันกลัวตก <laughs> กบกลัวตก <laughs> ว้าตัวนี้นะครับคือเจ้าเอ เอยังไม่ตื่นตัวนี้นะครับก็คือนอนเบียดอ่างทำไมมึงอ้วนจังเลยวะ เบียดอ่าง <laughs> อ้วนมากทุกคนโอ้โหดูตบหนังมัน ดึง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  ปฏิโท บักอ้วน ตัวต่อไป ไอ้ห้าวหน้าตามันกวนตีนไหมทุกคนมันชื่อห้าวนะอุ้ยอุ้ย โอ้โหเพื่อนๆลงบ่อไปแป๊บเดียว อึเต็มบ่อเลยดูดิ โอ้โหขี้กบ ว่าไงโอ ฮะ นี่ฉีดน้ำใส่โอหน่อย <laughs> มันใหญ่สุดเลยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอ้ ตัวนี้อูดนะน้องอูดเนี่ยเนี่ยน้องอูดผู้หญิงของเรา คือปะ เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องกบเล่นน้ำเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราไปเอาอ่า เจ้าโรติมะนะครับไปเดินเล่นนะครับไปอึ พาตัวเหี้ยไปอึ <laughs> ภารกิจต่อไปของเราเราจะปล่อยให้กบเล่นน้ำอยู่อย่างนี้นะ จนกว่ามันจะอึเสร็จนะพอมันอึเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปล้างกล่องแล้วก็จะเก็บกบทำความสะอาดเก็บนะครับผม โอเค มาทุกคนดู โรติมะ ฮะลูกพี่ โอ้โหมันกลัวตกด้วยความที่มันกลัวตกนะ นี่คือตัวเหี้ยกลัวตัวเหี้ยกลัวตกแล้วก็ยังกลัวกบอีกเอามาใส่กบไม่ได้เลยใช่ไหมฮะไปเล่นกับกบเปล่าเราอะ <laughs> คือปกตินะผมจะพามันมาเดินเดินเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับ มันจะอึเลยถ้าโดนแดดหน่อยแล้วก็ได้เดินเล่นหน่อยเนี่ยอะไปเดินไป ลง ลง ไม่ต้องกลัวกลัวอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ลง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 ไปเดินลงลงลงเออเอา ดูมัน ด้วยความขี้กลัว อะไรไม่รู้นะเก็บไปทิ้งแป๊บ <laughs> โอ้โหเห็นป่ะ นี่เป็นไงตัวเหี้ย เอาตัวเหี้ยมาอึนะครับผมใครอยากจะ ซื้อหวยนะตัวเหี้ยอึใส่บ้านนะครับผม สี่ทับหนึ่งเก้าสี่นะครับผมสามารถ <laughs> ไปซื้อได้นะ <laughs> ตอนนี้ได้ยินเสียงผมหอบก็คือไม่ใช่อะไรเหนื่อย ล้างกบล้างนู่นนั่นนี่เก็บอาหารให้เต่าเตรียมอาหารให้เต่านะ แล้วก็พาตัวเหี้ยมาเดินเล่นด้วยพาตัวเหี้ยมาอึ มาเดินอาบแดดนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ใกล้จะแปดโมงนะครับแดดกำลังดีนะ แล้วก็เมฆก็เยอะด้วยนะเหมือนฝนจะตกปกติเวลานี้มันจะเริ่มร้อนแล้วนะแต่วันนี้รู้สึกว่าอากาศจะดีนะครับ ว่ายังไงลูกเพ่ ติดปีกแล้วทำเก่าอ่ะดูลูกพี่ดูลูกพี่ ลูกพี่ติดปีกแล้วทำเก่าอ่ะลูกพี่โรติมะ ติดปีกแล้วทำเก่าแลบลิ้น โอ้โห อึใส่หน้าบ้านคนอื่น <laughs> ก็ชิวๆนะ เลี้ยงสัตว์นะครับผม การเลี้ยงสัตว์เราต้องมีความรับผิดชอบนะหนึ่งชีวิตก็มีค่านะครับผม ถ้าเราอยากจะเลี้ยงอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่าเราไหวไหมในการเลี้ยงดูสัตว์ตัวนี้ชนิดนี้นะครับ เราจะดูแลเขาได้ดีหรือเปล่า อืม แล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปแบบมีธุระอะไรเงี้ย เขาจะอยู่ยังไงเอาไปด้วยได้ไหมหรือว่าที่บ้านมีคนชอบเหมือนเราแล้วก็เลี้ยงให้เราได้ อืม ต้องมีการวางแผนนะ ถ้าเราอยากจะเลี้ยงสัตว์สักตัวเนาะ นี่ไงลูกพี่ จะไปไหนเนี่ย ลูกพี่จะไปไหนเนี่ย ฮะ จะไปไหนไปเล่นกับกบไหมไปเล่นกับไอโอไหม คลิปที่แล้วเจอไอโอนี่โอ้โหสะดีดสะดิ้งจะเป็นจะตายโดนไอ้ห้าวหาเรื่องอีก กลัวไอ้ห้าวเข้าไปใหญ่ <laughs> โอ้แต่เท่นะ ดูมันดูมัน อ่ะเดิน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  เก่าไหม <laughs> ถ้าใครนะครับที่ชื่นชอบน้องโรติมะเนาะ ก็สามารถไปติดตามได้นะครับที่ช่องน้อนแว่นเฮ้ยไม่ใช่ดิช่องไอ้ต้าแว่นเออ เพราะว่าเจ้าโรติมะเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงของไอ้ต้าแว่นนะครับ ผมแค่ดูแลให้เขาเฉยๆ เขาไปทำงานก็เลยช่วยกันดูแล รู้สึกว่าผมจะใส่ปีกให้มันไม่ตรงนะ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะด่าเอา <laughs> ดัดให้ใหม่โอเคตรงแล้วเอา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  <laughs> เดี๋ยวเจ้าของเขาจะด่าเอานะถ้าทำลูกเขาไม่สวย ก็สามารถไปติดตามได้นะครับตรงนั้นก็คือช่องนั้นเป็นช่องที่ลง เจ้าโรติมะโดยตรงเลยนะครับเกี่ยวกับเจ้าโรติมะ ไป กลับอึเสร็จแล้วก็กลับดิลูกพี่ จะไปไหนเนี่ย อึเสร็จแล้วก็กลับ กลับไปเข้ากล่องเข้ากรง หรือจะไปเล่นกระกบ มาเล่นกระกบไหม มามามา คือกลัวกบหรือเปล่า ลูกโอ้ ลูกพี่แกกลัวกบ เอ้ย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  ฮึบอ่ะนี่ ดูแล้วกบจะกระโดดสวบไหม นะ กบจะกระโดดสวบเปล่า เฮ้ยแป๊บหนึ่ง กบหาย แป๊บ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  แป๊บแป๊บ แป๊บหนึ่ง โรติมะรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวขออนุญาตปิดโรติมะไว้ กบหายไอ้ แป๊บหนึ่ง ไอ้วัฒนยุไอ้อูดไอ้โอเบียดอ่าง พี่เบิ้ม ไอ้เอ๋เอ้าไอ้ห้าว อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหลูกพี่ออกมาไงเนี่ยฮะ มึงออกมาไง โอ้โหแอบหนี กบหาย โอ้โหไอ้ห้าวไอ้ <laughs> เฮ้ยปวดหัวกับกบจริงๆ ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่าเก็บน้องเต่าเนาะแล้วก็จะไปหั่นผักให้น้องเต่าเนาะ เดี๋ยวกบอืมทำความสะอาดแล้วก็เก็บเลยดีกว่านะครับเพราะว่ากบอึน่าจะเสร็จแล้วเนาะ มีอึเต็มเลยในบ่อ กบอึเสร็จแล้วเราก็ ทำความสะอาดกล่องเนาะเพราะว่าเนี่ยภาระของเรา ดูในกล่องมีอึนะครับ อ่าต้องทำความสะอาดทุกวัน โอ้เหนื่อย อ่าเพื่อนๆเห็นปะ น้องเต่ากำลังอึพอดีเลยนะครับตัวนี้ นะครับเจ้ามารวยนะเจ้าพาซับแล้วก็เจ้านินจากำลังเริ่มอึกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาหั่นผักบุ้งนะครับที่พี่เกมไปเก็บมาเนาะ หั่นไว้รอน้องเต่าเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาน้องเต่าเนี่ยมากินผักบุ้ง <laughs> ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ทีนี้เราก็จะแบ่งนะครับ แบ่งเป็นสามกอง อ่า เดี๋ยว ส่วนนี้เอาไปให้อีกัวน่าหน่อยดีกว่า รู้สึกว่าจะอ่อนๆดีนะครับ เอาผักมาให้ลูก อืม กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะ ย้อนแสงนะครับ โห มือสั่นต้องขออภัย ยกเต่าใหญ่ ยกเต่ามือเดียว อึ๊บ โอ้โห อ่ะ ลูกพี่ จัดเลยคนเดียว เอา เอา อ่ะ ให้ป้อน อยากให้ป้อนนะ กินไหมเนี่ย อืม โอเคนะครับ เพื่อนๆก็เรียบร้อยแล้วเนาะ กับหนึ่งวันนะครับ ในการดูแลสัตว์เลี้ยงเนาะ เฮ้ย เสียงสั่นเลย เล่นมุกไม่ออกเลยวันนี้ เหนื่อยมาก <laughs> ก็เป็นคลิปชิวๆนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ พี่เกม ไปอาบน้ำ ทานข้าวเช้าก่อน <laughs> เหนื่อย บ๊ายบาย